คดีนี้ถ้ารวมทั้งหมดที่เขาโดนกับลูกเนี่ยก็คงเป็นคดีที่ ยี่สิบสองแล้วล่ะถ้าที่ผมนับมายี่สิบสองคดี นะครับที่โดนไปก็เรียกว่าสหบาทาอย่างเต็มรูปแบบการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเป็นเรื่องทักษิณชินวัตรอีกแล้วนะฮะก็ปรากฏว่าคราวนี้ก็มีการแจ้งความคดีกับทักษิณในข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหก
บางคนเบี้ยวแล้วเบี้ยวอีกตบตลบตะแลงตบซ้ายหลบขวา อยากจะกระทืบจัง นี่นะบางคนมันบอกผมว่า โกง โกงพ่อมึงสิ ผมเข้าการเมืองเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ย ประกาศทรัพย์สินโดยที่ปปชไม่บังคับเลย ผมประกาศทรัพย์สินผมมีตั้งหกหมื่นล้านวันนั้น หกหมื่นล้านผมทำธุรกิจมาสร้างเนื้อสร้างตัวมา วันนี้โดนยึดไปสี่หมื่นหกพันล้าน ยังไม่ร้อง สักคำหนึ่ง แต่เงินที่หากินมาแท้ๆ แต่พวกนี้คำก็โกงสองคำโกงก็มึงตั้งกรรมการเฮงซวยมาสอบกูดีกว่า คำก็โกงสองคำก็โกงตอนที่กูรวยเนี่ยมึงยังพึ่งขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่ เออวันนี้ผมไม่เดือดร้อน ถึงแม้
คือโดยหลักแล้วเนี่ย การกระทำตามความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยหลักสำคัญของประมวลอาญาคือเจตนา
อืม
เจตนาของผู้กระทำความกระทำ ถ้าถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่มีเจตนาก็จะไม่มีความผิด
ครับ
แต่ทีนี้เมื่อมาดูของกรณีคุณทักษิณเนี่ย ผมว่าคุณทักษิณมีเจตนาพิเศษสองส่วน
อืม
ส่วนแรกก็คือ ต้องการหาเสียง ให้ประชาชนเนี่ย เกิดความศรัทธา
ครับ
เลือกเลือกเลือกพรรคตัวเอง ส่วนที่สองสำคัญที่สุดก็คือทักษิณเนี่ย ก็ไปบอกให้ประชาชนว่าเขาเนี่ยถูกโกงนะ
อ่า
นะเขายังไม่โวยวายแล้วอีกอันสำคัญที่สุดก็คือ ไปไปดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทกระบวนการยุติธรรม
ครับ
อันนี้คือส่วนทีนี้การแจ้งเจตนาของทักษิณเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าคุณทักษิณเนี่ย ในคดีของคุณทักษิณตามที่ว่า กูไม่ได้โกงอะไรต่างๆเนี่ยนะว่ามึงตั้งตั้งคณะกรรมการเฮงซวยอันเนี้ย
ครับครับ
มันแสดงให้เห็นว่าคุณทักษิณมีเจตนา ที่จะ ก่อให้เกิดความ ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียในกระบวนยุติธรรม
อืม
ก่อให้เกิดความ ให้ประชาชนเนี่ย ล่วงละเมิดกฎหมาย
ครับ
เนื่องจากว่าอย่าลืมว่า ในในประมวลกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยนะครับ เขากำหนดชัดเจนว่าผู้ใดกระทำการไม่ว่าด้วยวาจาหรือแสดงด้วยหนังสือ หรือกระทำอื่นใดเนี่ย อันในอันไม่ใช่ในความมุ่งหมายตามรัฐธรรมนูญ
อืม
หรือแสดงความคิดเห็นติชมโดยสุจริต ทีนี้องค์ประกอบแรกก็คือคุณทักษิณเนี่ยไปปราศัย
ครับ
ก็เป็นการแสดงก็ก็ทำให้เห็นเหมือนข้อความให้เห็นทีนี้ปรากฏว่า ถามว่าติ ในความมุ่งหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเนี่ยเขากำหนดให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ตามมาตราห้าสิบเนี่ย
เออ
มีหน้าที่คือเคารพกฎหมาย อย่างเคร่งครัด ทีนี้กฎหมายเมื่อกฎหมายเขาคดีนี้เมื่อผ่านกระบวนการพิจารณาของศาลยุติธรรมศาลต่างๆคุณทักษิณก็ต้องเคารพ
อืม
อีกทั้งเรื่องนี้มันมีประเด็นสำคัญก็คือตอนที่คุณทักษิณถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ครับ
คุณทักษิณยอมรับผิด
ใช่
ในคดีที่กระทำความผิดเมื่อคุณยอมรับผิดกระทำความผิด แล้ววันดีคืนดีคุณกลับมาบอกว่า คณะกรรมการเฮงซวยกระบวนการพิจารณาตัดสินเนี่ย กรรมการจากการเฮงซวยมาเนี่ย
อืม
อันนี้กระบวนการยุติธรรมมาทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกว่า บ้านเราเนี่ยในมันมีสองส่วน ประชาชนส่วนที่ชอบคุณทักษิณก็จะหาว่า กระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยโกงทักษิณ
ก็เชื่อไปงั้น
แต่คนที่คนที่มีความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมและคนที่มีศรัทธาในไม่มีศรัทธาในตัวทักษิณก็จะบอกว่าทักษิณ ผิดอันนี้ไม่เกิดความแปลกแยกในสังคมกรณีเขาเรียกเกิดความปั่นป่วนกระด้างกระเดื่องในประชาชนส่วนไอ้ส่วนที่ไม่ไม่เห็นด้วยจะกระด้างกระเดื่องไม่เคารพต่อกระบวนการยุติธรรมไทยอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งอันนี้เข้าองค์ประกอบอนุมาตราสามฉะนั้น
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นการกระทำของทักษิณเนี่ย ทุกอย่างที่คุณทักษิณพูดเนี่ยมันครบองค์ประกอบกฎหมายตามตามมาตราหนึ่งหก
ครับ
ผมถามว่าขบวนการที่บอกที่บอกคุณทักษิณบอกว่า เอ่อที่เหตุผลที่บอกครบหมายความว่าขบวนการศาลที่เขาทำดำเนินการทักษิณเนี่ยอย่าลืมว่าคณะกรรมการชุดนี้กรรมการคตสเนี่ย เขาไม่ได้เป็นผู้ตัดสินคดี
ใช่
เขาเพียงแล้วคดีคุณทักษิณเนี่ยมิใช่คดีเรื่องโกงเงินที่คุณทักษิณหามาได้
อืม
แต่เป็นเรื่องคุณทักษิณใช้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
และคดีมีทั้งหมดประมาณ ห้าหก คดีตั้งแต่เรื่องดาวเทียมตั้งแต่เรื่องขายหุ้นเรื่องอะไรซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย พิสูจน์กันในศาล
ครับ
ศาลฎีกาแผนกคดีผู้ดำเนินการเมืองเนี่ยพิสูจน์รายละเอียดชัดเจนเมื่อปีห้าสามเนี่ย
อืม
เขาถึงตัดสินว่าเงินที่คุณทักษิณมีอยู่ในในขณะนั้นนะที่มีการขายหุ้นขายอะไรเนี่ย เป็นเงินที่ได้มาโดยมิชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นเงินได้มาชอบเนี่ยศาลจึงตัดสินให้นำเงินจำนวน สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ย คืนให้กับยึดบังคับคืนแต่ผมไม่แน่ใจปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยได้รับเงินคืนหรือยัง
อ่าครับ อืม
อันนี้อันนี้คือประเด็นที่เราเรายังผมเองผมในฐานะก็ติดตามก็ยังไม่รับไม่ทราบว่ากระทรวงการคลังได้รับเงินคืน สี่หมื่นหกพัน ล้านหรือยัง
ครับ
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราจะพูดถึงทีนี้ขบวนการที่คุณทักษิณพูดเนี่ยมันก็สอให้เห็นว่าคุณทักษิณต้องการจะให้ประชาชนที่มาฟังและสื่อมวลชนในทั่วๆเพราะคุณทักษิณรู้อยู่แล้วว่าการที่คุณปราศัยเนี่ย ทีวีทุกช่องนะทั้งทั้งสื่อมวลชนทุกทุกแขนงเนี่ยก็นำไปออกทั่วประเทศ
อืม
เป็นการปราศัยให้ปรากฏประชาชนว่า ขบวนการทำบ้านเราเนี่ยโกง ไม่ยุติไม่ไม่ยุติธรรมไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในขบวนการธรรม อันเนี้ยมันก่อมันมันเข้าองค์ประกอบตามอนุมาตราสาม
อืม
ทีเนี้ย กระบวนการต่างๆที่คุณทักษิณทำทั้งหลายแหล่เนี่ย ผมว่าคุณทักษิณเองเนี่ย เป็นบุคคลที่ เอ่อไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ครับ
ล่วงละเมิดกฎหมาย เพราะว่าจริงๆแล้วโดยหลักนะคุณทักษิณไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเลยเพราะคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่าการขออย่าลืมว่าคุณทักษิณเนี่ย ยื่นเรื่องขอ ถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยคุณทักษิณยอมรับทุกอย่าง
ใช่
แล้ววันดีคืนดีเพราะในหลวงพระราชทานอภัยโทษเรื่องนี้ทำไปทำมาเนี่ยถ้าถอดกันจริงๆอ่ะสืบกันจริงๆคำพูดจริงๆคุณทักษิณ อาจจะมีความผิด คดีมาตราหนึ่งสองด้วยซ้ำ
โอ้โหหนึ่งหนึ่งหกนี่น่าจะเข้า
เพราะว่าอย่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าไอ้คณะกรรมการคตสเนี่ย
ครับ
รัฐบาลชุดนั้นน่ะเป็นรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่า
ใช่
ถึงแม้ปฏิวัติรัฐประหารก็ตามเนี่ย ก็ได้รับได้รับเอ่อได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นรัฐบาลโดยชอบด้วยกฎหมาย
อืม
เวลาถ้าชอบกฎหมายแล้วเนี่ยการที่คุณทักษิณไปพูดลักษณะมินเมอย่างเงี้ยผมว่าอันตรายถ้าสอบสวนคดีคดีเนี้ยถ้าสอบสวนลึกแต่มันไม่ใช่ผิดหนึ่งหนึ่งหกอย่างเดียวอาจจะผิดหนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำ
อืม ครับ
ซึ่งผมก็มองว่าใกล้เคียงมากๆคุณทักษิณเนี่ยนะผมว่าแกแกเป็นคนที่ เหิมเกริม
ครับ
ล่วงละเมิดและการกระทำของแกเนี่ย ลึกๆเนี่ย ประวัติคุณทักษิณเนี่ย ผมเรียนได้เลยผมมีเยอะที่สุด ความแนวคิดของแกเนี่ยผมมีเยอะที่สุดเพราะว่าผมเป็นคนรวบรวมเรื่องเรื่องล้มล้างการปกครอง
อืม น่าติดตาม
และกลุ่มเบื้องหลังผมก็มีหมด
ได้ครับ
วันนี้ท่านมาศรีสะเกษ มาในฐานะ อดีตนายก มาในฐานะพ่อของนายกรัฐมนตรี มาในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง มาในฐานะผู้ช่วยหาเสียง ท่านไม่ดูเลยครับ ท่านไม่ดูเลยว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยในการปราศัยเนี่ย มันผิด ไปดูระเบียบสิครับ ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีลักษณะต้องห้าม การหาเสียงสมาชิกสภา ท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นสองห้า หกสาม เอ่อสองห้าหกสามใช่ครับ ไปดูสิครับ ในข้อยี่สิบสามเนี่ยห้ามใช้ถ้อยคำรุนแรง คุณไปกระทืบใคร ผมบอกเลยครับว่าวันนี้เอาให้เต็มที่สิ ผมก็รอดูอยู่วันนี้ ท่านก็พูดน้อยเหลือเกินทำไมไม่พูดเหมือนเดิมอ่ะ ผมบอกให้ท่านพูดเหมือนเวทีปราศัยที่อุบล สารคาม เอาให้ชัดๆไปเลย วันนี้อาจจะได้รับคำแนะนำจากปรมาจารย์กฎหมายหรือใครยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ยังหลุดมาจนได้ คนที่เคยอยู่กับท่านหรือคนที่เคยเป็นสมาชิกพรรคท่านเนี่ยเขามีสิทธิ์ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ เขาเห็นว่าท่านเนี่ย เคยร่ำรวยผิดปกติ โดนยึดทรัพย์ สี่จุดหก หมื่นล้าน และท่านยังโดนคดีทุจริตอีกสามคดีศาลจำคุกแปดปี แล้วใครจะอยู่ด้วยล่ะครับ เขาก็หนีสิ เขาต้องหาต้นไม้ใหญ่หรือหาที่ดีกว่า ที่มีความจริงใจกว่า นักการเมืองนี่จำมาเลยนะครับ ถ้าหากไม่มีความจริงใจ และหลอกใช้เขาเนี่ยไม่มีใครอยู่ด้วยหรอกครับ ไปถามสิครับว่าบุญทรงติยภัยรัตน์น่ะ ติยพิรม แล้วก็ใครครับ ทนายความชื่อดังอ่ะขอนแก่นน่ะ รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์น่ะ หลายคนติดคุกเพราะใครเพราะทักษิณ นะฮะเป็นลูกน้องทักษิณเขา นะ วัฒนาเมืองสุขอย่างเงี้ยดูสิ บ้านเอื้ออาทรน่ะ ตอนนี้เอื้ออาทรอย่างตอนเนี้ยติดคุกเก้าสิบเก้าปี ผมถึงบอกว่าท่านพูดจะกระทืบใคร คนศรีเกษไม่ชอบความรุนแรงนะครับมันแต่มันก็มีเด็ก ขี้ยาวัยรุ่นเห็นไหมฮะวันนี้ท่านไปปราศัยที่กันทรลักษ์ ไปเหยียบบ้านใหญ่ คู่แข่งเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อไทย ก็ไม่เหตุการณ์ที่เขาจะไป ทำไม่ดีไม่ร้าย ไม่เหตุการณ์ที่เขาจะไป ก่อความวุ่นวายกับท่านมีแต่ท่านใช้วาจากลาง นะฮะเดี๋ยวจะกระทืบ กระทืบใครอะถามมาเนี่ย นี่เลยครับพ่อของนายกรัฐมนตรีอะ อุ๊งอิ๊งบอกพ่อหน่อยนะลูก นะ ในฐานะพี่อะเป็นรุ่นพี่ อาวุโสกว่าห้าสิบสองท่านทักษิณก็เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนะครับ ผมว่า เบาๆหน่อยแล้วกันคือเราไม่ใช่นักเลงนะครับ คืออย่าไปแข่งกันเรื่องของบารมีความร่ำรวยเลยฮะ แข่งกันทำความดีดีกว่า นะฮะ กรรมน่ะใครทำอะไรก็เกิดตามนั้นแหละ เห็นไหมฮะวันนี้หลุดจนได้ เนี่ยเขาก็ร้องได้ กกต.เขาตั้งเรื่องได้เลยนะเรื่องนี้ทักษิณ นะท่านทักษิณนะคุณทักษิณนะ นะครับ ผมพูดเพราะนะครับเนี่ย ผมก็พยายามว่าให้ท่านพูดในประเด็นที่ท่านเคยพูดท่านก็ไม่กล้าพูด มันมินเมดีแล้วครับพูดเพราะๆมาอ้อนชาวศรีเกษว่าเออขอให้เลือกหน่อยอันนี้ดี แต่อย่าไปบอกว่าจะกระทืบคนนั้นคนนี้มันไม่ดีมันผิด ต้องกระทืบเนี่ย โดนแล้วครับ ไปดูครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ให้ดูไปดูระเบียบว่าด้วยคณะ กรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยวิธีลักษณะต้องห้ามการหาเสียงสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่นสองห้าหกสาม เขาห้ามใช้ความรุนแรง ถ้อยคำรุนแรง เอาทำว่ากระทืบรุนแรงไหมครับ ก็รุนแรงสิครับ ยิงรุนแรงไหมรุนแรง คุณจะกระทืบใครล่ะ อย่างนี้ไม่กับแสดงความกลาง นะผมถึงบอกว่าท่านต้องอ่านท่านนั่งเครื่องมาท่านไม่ยอมอ่านน่ะ เห็นไหมผมก็ต้องร้องนะครับพี่น้องครับ พอมันบันทึกไปแล้วกกตนะครับ เรื่องนี้ ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดศรีสะเกษต้องตั้งเรื่องนะครับถ้าท่านไม่ตั้งเรื่องเนี่ย ผมจะดำเนินคดีกับพวกท่าน วันนี้ผมรู้ว่ากกตไปตั้งกล้อง ฟังการปราศัยบันทึกเทปการปราศัยของทักษิณ ท่านต้องตั้งเรื่องนะเพราะอะไรครับมันเป็นความผิด หนึ่ง กรณีเกิดความผิดเกิดขึ้นเนี่ย กกตจะเห็นเองหรือมีคนไปร้อง นะผมขอร้องท่านเนี่ยผ่านสื่อโซเชียลตอนนี้เลย ท่านต้องตั้งเรื่องว่าการปราศัยของทักษิณชินวัตรวันนี้ ที่บอกว่าจะกระทืบ กระทืบใครก็ไม่รู้แหละ นะคนศรีเกษเนี่ย มันผิดระเบียบ และมีโทษจำคุกด้วยโทษปรับด้วยนะครับ ส่วนกกตจะฟ้องหรือว่าหรือไม่อย่างไรงั้นเป็นเรื่องของท่าน เพราะผู้สมัคร รับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เบอร์หนึ่ง พรรคเพื่อไทยก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะกกตต้องตั้งเรื่องนะครับ ถ้าไม่ตั้งเรื่องผมจะไปกล่าวโทษท่านต่อปปช ในฐานะ ท่านเป็นเจ้าพนักงานละเว้นหรือปฏิบัติที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพราะท่านเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมาย อาญาและปวิอาญาและก็ตามปวิ ตามปปชนะฮะเป็นเจ้าพนักงานเห็นไหม วันนี้ได้หนึ่งคดีแล้ว หนึ่งคำร้องเรียนแล้ว คือคือผมเป็นนักกฎหมายใช้กฎหมายไม่ใช่ว่าหัวหมอนะครับเเราก็ต้องพูดด้วยความรักความศรัทธานะครับ ก็ก็ชัดเจนครับวันนี้
รอบนี้ดร.ณัฐพรโตประยูรนะครับซึ่งก็อดีตเป็นที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดินก็ให้สัมภาษณ์ นะครับว่าบุญถาวร นะฮะปัญญาสิทธิ์ซึ่งเป็นทนายบุญถาวรเนี่ยได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับทักษิณชินวัตรที่ศรีสะเกษ นะครับในข้อหายุยงปลุกปั่นนะและอาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองด้วยหลังจากที่ไปทำการปราศัย เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะแล้วก็ไม่ยอมรับ นะครับ เรื่องของว่าตัวเองโกงนะครับทั้งที่มีการ ยอมรับ นะในการขอพระราชทานอภัยลดโทษไปแล้ว ซึ่งนะทางบุญถาวรนะ ทั้งอาจารย์ณัฐพรนะ ก็มองว่าการกระทำดังกล่าวก็มีความผิดฐานยุยงปลุกปั่น นะครับ สร้างความกระด้างกระเดื่องเกิดขึ้นนะครับจึงมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับเรื่องนี้ก็ไม่ใช่คดีแรกทักษิณกำลังเผชิญกับปัญหาชั้นสิบสี่ นะครับที่ คณะกรรมการตุลาการอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับว่าจะรับทำการไต่สวน กรณีชั้นสิบสี่หรือไม่ ถ้ารับไต่สวนในกรณีดังกล่าว นะครับก็จะส่งผลทำให้คดีนี้ นะครับก็จะจบไวอะนะฮะตอนนี้ทักษิณก็ เต็มเหนียวพูดได้ว่าเต็มเหนียว คดีนี้ถ้ารวมทั้งหมดที่เขาโดนกับลูกเนี่ยก็คงเป็นคดีที่ยี่สิบสองแล้วล่ะถ้าที่ผมนับมายี่สิบสองคดี นะครับที่โดนไปก็เรียกว่าสหบาทาอย่างเต็มรูปแบบการไม่ยอมรับความผิดว่าไม่เคยโกงเขารวยมาก่อนไอ้ที่โกงนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องจริง นะทักษิณไม่เคยโกงนะพวกเสื้อแดงก็บอกว่าถึงแม้ทักษิณจะโกงแต่เขาก็เอามาช่วยประชาชนนะก็เป็นความคิดของแต่ละคนแต่ขณะเดียวกันตอนนี้ คดีที่เกี่ยวข้องทั้งลูกเขาและตัวเขารวมกันแล้วยี่สิบสองคดีเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในวันที่เรื่องร้ายๆแพร่กระจายไปทุกที่ คนดีมีค่าแค่ดอกไม้ในที่ลับตา สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง กำลังพัดผ่านทายท่า พลังความเชื่อมั่นและศรัทธา ต่อความดี ร่วมเป็นแรงใจเพื่อให้คนดีไม่สิ้นหวัง เราจะเคียงข้างกันทุกก้าวย่างนับจากนี้ คนดีต้องไม่เดียวดายตราบลมหายใจยังมี เราจะร่วมสร้างค่านิยมแห่งความดีด้วยกัน มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา